สวัสดีครับ วันนี้จะมารายงานผลการฝึกงานครับ ชื่อนาย CHITSANUPONG JOMANEERAT ครับ รหัสนักศึกษา 1630901187 ครับ คณะวิศวะมัลติมีเดียและเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ รายละเอียดการปฏิบัติงาน ระยะเวลาที่ฝึกงานตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2516 ถึง 31 กรกฎาคม 2566 วันทำงาน ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์ เข้างาน 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับ บริษัทที่ฝึกงาน บริษัทมิราเคิลไลฟ์โค้ชจำกัดครับ สถานที่ฝึกงานที่อยู่บริษัท 797/26 แฮปปี้คอนโด ตึกเอช ซอยลาดพร้าว 101 แขวงคลองเจ้าขุนสิงห์ เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ 10310 ที่อยู่จดทะเบียนบวกสำหรับการส่งเอกสารครับ 645/289 ซอยนวมินทร์ 93 ถนนนวมินทร์ แขวงนวมินทร์ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ 10240 ข้อมูลติดต่อ เบอร์โทร 0849431133 ไลน์ มิราเคิลร่มฉัตร Gmail internshipmiraclelifecoach@gmail.com ครับ ข้อมูลองค์กร Miracle Life Coach ดำเนินธุรกิจด้านการอบรมให้กับองค์กรเอกชน หน่วยงานราชการ และองค์กรอิสระทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งให้บริการการโค้ชส่วนตัวสำหรับเจ้าของกิจการและผู้บริหารที่ต้องการความสุขและความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตอย่างยั่งยืนครับ บริษัทมิราเคิลไลฟ์โค้ชจำกัด ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับที่ปรึกษาด้าน HR การโค้ชผู้บริหาร และการอบรม In-house Training ด้าน Soft Skill และ Meta Skill ที่เข้าถึงระดับจิตใต้สำนึกให้กับองค์กรภาครัฐ และภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งผลิตสื่อในแพลตฟอร์มต่างๆครับ บริษัทมิราเคิลไลฟ์โค้ชจำกัด ทำงานด้านการพยากรณ์ การวางฤกษ์ ดูฮวงจุ้ย ดูแลและจัดพิธีมงคล เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจวิชาโหราศาสตร์ สอนโหราศาสตร์ครับ ผู้ควบคุมดูแลการฝึกงาน นางร่มฉัตร พัฒนสิริบุญเจริญ ตำแหน่ง Miracle Director ครับ รายละเอียดการปฏิบัติงาน วันทำงานปกติจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา บันทึกการปฏิบัติงานแต่ละวันในใบลงเวลาทุกครั้งก่อนทำงาน เข้าออฟฟิศสัปดาห์ 1-2 วัน วันอื่นๆ สามารถทำงาน Work from Home หรือออกนอกสถานที่ตามแต่โอกาส ต้องรอรายละเอียดงานในแต่ละวันครับ งานที่ได้รับมอบหมายคือตัดคลิปบรมครูโหร YouTube และ TikTok ครับ อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ ของ YouTube นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนสิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนา จะได้มาเล่าถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ค่ะ เมื่อเราดูหน้าตาการโคจรของดวงดาวในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้ หน้าตาของดวงดาวก็จะเหมือนกับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือที่ราศีเมษมีดาวพฤหัสบดีหมายเลข 5 สถิตอยู่ ได้ตำแหน่งราชาโชค และมีพระราหูหมายเลข 8 สถิตอยู่เช่นกัน ได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ ในราศีพฤษภนะคะมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ ราศีกรกฎมีดาวอาทิตย์หมายเลข 1 สถิตอยู่ได้ตำแหน่งมหาจักร และก็มีพระเกศหมายเลข 9 สถิตอยู่ด้วยนะคะ เมื่อมาดูที่ราศีสิงห์จะมีดาว 3 ดวงสถิตอยู่ค่ะ ได้แก่ดาวอังคารหมายเลข 3 ดาวพุธหมายเลข 4 ซึ่งได้ตำแหน่งทั้งราชาโชคและมหาจักรนะคะ และก็มีดาวศุกร์หมายเลข 6 สถิตอยู่ค่ะ และเมื่อมาดูที่ราศีกุมก็จะมีดาวเสาร์หมายเลข 7 สถิตอยู่นะคะ ซึ่งก็ได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ ในส่วนของดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็วค่ะ มีอัตราการโคจร 2 วันครึ่งต่อ 1 ราศีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะสำหรับในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้จะขอแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก่อนนะคะ ส่วนแรกถือว่าเป็นส่วนที่ดีมากค่ะ นั่นคือท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีเกียรติได้รับตำแหน่งใหญ่โตเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าท่านทำงานที่เกี่ยวกับราชการหรือว่ามีความสัมพันธ์กับหน่วยงานของรัฐอันนี้เรียกว่ามีความเจริญเติบโตมีความแจ่มใสมากๆนะคะ นอกจากนี้ท่านก็จะมี
การตัดคลิป YouTube ก็จะยาวกว่า TikTok นะครับ TikTok ก็จะสั้นกว่านะครับ งานต่อไปก็คือหาภาพ AI ตามความหมายนะครับ แล้วก็หาภาพในการประกอบคลิปนะครับ ภาพแล้วก็วิดีโอครับ Unscript ก็คือแกะคำพูดจาก YouTube ออกมาเป็นข้อความก็คือ แปลทุกคำที่เขาพูดออกมาเลยจาก YouTube อะครับ Graphic Design ก็คือที่ได้ทำนะ ก็คือฝั่งนี้จะทำเป็นโปสเตอร์นะครับฝั่งนี้โปสเตอร์ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นโบรชัวร์แผ่นพับนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับครับการเข้างานตรงต่อเวลา การทำงานเป็นทีม ได้รับประสบการณ์ในการทำงานจริงครับ ปัญหาและอุปสรรค การใช้เครื่องมือในโปรแกรมตัดต่อ การหาภาพ AI ตามความหมาย การโหลดวิดีโอมาใช้ ข้อเสนอแนะ การส่งคลิปเสียงเพื่อตัดต่อคลิปอยากให้ส่งมาก่อนล่วงหน้าสัก 2-3 วันครับ การแบ่งหน้าที่ในการทำงานอยากให้แบ่งคนให้ชัดเจนครับ นี่คือภาพระหว่างการฝึกงานนะครับ นี่คือภาพตอนประชุมแบ่งงานกันนะครับ แล้วก็นี่คือการประชุมฟังงานนะครับ ที่เขาให้ทำครับ นี่คือภาพตอนทำงานครับ ขอบคุณครับ